ใช่
สวัสดีครับ วิ่งเล่นวันนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะ วงแหวนพุทธมณฑลสาย2ที่ไหน
ที่ ประเทศไทยครับ
โอ้ย นี่อันนี้เช้าแล้ว เราวิ่งเสร็จไปแล้วเมื่อกี้ยังไม่เสร็จ เราวิ่งไปแล้ว10เท่าไหร่
10 โลพอดีเลย
10 โลพอดีเหรอ10 โลครับ แล้วก็แวะมาหยิบกล้องมาถ่ายบรรยากาศหน่อยเพราะเรามาวิ่งเช้ามากครับ
วิ่งเช็คโซนหัวใจตัวเอง
เป็นไงครับ
533 pace 533 เฉลี่ย
อุ้ย
10 โล โซน 2ตลอดเลย
เร็วจัด โอ้โห เพราะอะไรอะ
เอาสำลียัดตรงสันเลเซอร์เซนเซอร์ไป
เซนเซอร์ ครับอันนี้เราเดินเข้ามา วิ่งมาถ่ายกันในโซนตรงนี้เขาเรียกอะไร ทางตรงนะ ใต้ถนน ใต้ด่วน ไม่ใช่ใต้ด่วน
ใต้สะพานข้ามแยก
ทางสะพานเราวิ่งไปด้วย เพราะว่า เราไม่สามารถไปถ่ายที่ ตรงวงกลมได้
ข้างใน
เพราะมันจะคนเยอะหน่อย ตอนนี้ก็จะโล่งๆกว่าครับ
เขาใช้ความเร็วมันเกะกะเขา
จริง ข้างในวิ่งเร็ว เนี่ยเราก็จะถือกล้องวิ่งได้แถวเนี้ย วันนี้อากาศดีนะ เย็น เย็นสบายมีลม
ใช่
ลมโชย
ตกลงฤดูอะไรครับเนี่ย สงสัยส่ง
แต่ไม่แต่เขาบอกแค่2 วันนี้แหละ
ยังไงนะไงที่ผมบอก
โค้ดอ่ะ
สิทธิ์อาจารย์แบงค์เสื้อเขาเขียนมา
อ๋อ แบงค์ไหน
ไม่รู้แบงค์20หรือเปล่าไม่รู้
นี่ครับ โซนนี้เราไม่ได้วิ่งนานแล้วนะ ไม่ได้ถ่ายคลิปโซนนี้นานแล้วด้วย โอ้ยเย็น
เย็นดีนะครับ
ใช่ วันนี้ก็คนที่มาวิ่ง ที่สวนก็บางลงหน่อย เพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์
เปลี่ยนมุมนะครับ
นู่นมุมนู่น
จะมีคนถ่ายรูป
โอ้
ข้างในสวน
พี่ตี
พี่ตี
ซึ่งเราได้รูปแล้ว
ใช่ พี่ตีเอเลสรันนิ่งใช่ไหม
เฮ้ย ใช่ใช่ LS Running Camp Facebook ถ้าคนที่มาวิ่งแถวเนี้ย ก็จะได้รูปจากเพจนี้แหละ แต่มีหลายเพจเลย อันนี้เราวิ่งโซนตรงกลางอยู่ เมื่อกี้เราวิ่งข้างนอกไปอย่างที่บอกไป10 โล นี่ผมลองตัวนี้ วันนี้ใส่ นี่ New Balance Fuel Cell Super Comp Trainer คู่ซ้อมของ SC Elite Super Comp Elite V4 รองเท้าคู่นี้ผม ไม่ได้รับการสปอนเซอร์จากใคร แต่ผมยืมมา
จาก
<laughs> พี่เชา
ท่านนี้เลย
<laughs> จากพี่เชาครับ พี่เชามี SC Elite V4 มี Label V4 มี SC Trainer V4 แล้วก็มีตัวสาย support ของ New Balance ด้วย เกือบจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ New Balance แล้วพี่เชา
แกมีรองเท้าเกิน30คู่อยู่แล้ว
<laughs> เยอะมาก
แล้วใหม่ทุกคู่ คือสลับใส่ปะ
ใช่ เราก็ได้อานิสงส์จากแกนี่แหละ เอามาใส่ทดสอบบ้าง นี่ตรงนี้ก็โซนตรงกลาง ฟ้าสว่างแล้ว จะได้ถ่ายชัดๆ
อาจจะแค่รอบเดียวนะผม
<laughs> รอบละเท่าไหร่ตรงนี้ เกือบ2 โล
เกินด้วยมั้ย
เกิน ถ้าไปวนนั้นอีกก็3หรือเอาจัดอาจจะได้รูปตอนเช้าจากตรงนั้นอีกนะ จากพี่ตีอีกนะ ถ้าเข้าไปอ่ะ
อากาศมัน ทำให้ผม แสบตรงนี้
อ๋อเหรอ อ๋อ ชะล่าใจไม่ได้ทาวัสลีนมา
ใช่
ใช่ปะ
ปกติจะทาไง
อ่า
เพราะเป็นคนเหงื่อเยอะ
อืม
เหงื่อเยอะใช่ว่าจะลื่นนะ <laughs> พอมันแห้งแล้วเกลือเลยอะแสบ
ติด เออ นี่ครับโซนตรงกลางตรงนี้ก็จะคนน้อยหน่อย มันเป็นทางยาวตรงๆยาวๆเลย อีลิทก็จะวิ่งกันตรงนู้น กลุ่มวิ่งเร็วเขาชอบ ไม่มีจุดสะดุดอ่ะ วนไปเรื่อยๆ ตรงนี้ที่ปลายมันจะเป็นที่กลับตัวแบบ หักศอก
หักศอก ศอกนี่ยังหักเลยอะ
ตรงนี้ก็เป็นเส้นที่แบบเดิน หรือวิ่งชิวๆวิ่งช้าๆได้ เราวิ่งแค่เท่าไหร่ 5:40
ช้า
มาถ่ายให้ดูบรรยากาศ
หอยทากครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ
ดีครับดีรองเท้า เป็นรองเท้าซ้อม long run ที่ ใส่สบายเท้า แล้วก็มั่นคง เมื่อกี้ลองกดที่5 ครึ่งอ่ะ5 ครึ่ง520อ่ะ ก็รู้สึกมันไม่ได้หน่วงไม่ได้อะไรมาก ไปได้ไปได้ เมื่อกี้เราวิ่งลองที่5 530 525 520มาถึง510เมื่อกี้ อย่างที่บอกเมื่อกี้ ทรงรองเท้าอ่ะมันเหมือน จะหนาๆเถอะทะหน่อย คนก็ชอบเปรียบเทียบกับ Superblast รูปทรงมันนะ โดยที่โฟมที่มัน cushion เยอะ รูปทรงโฟมที่เป็นก้อนๆใหญ่ๆตรงช่วง midsole คล้ายๆกัน แต่ไม่เคยวิ่ง Superblast ก็เลยไม่รู้ แต่เมื่อกี้ลองกด ที่เร็วขึ้น ตอนที่เราวิ่ง10โลเราก็วิ่ง pace 5ต้นๆก็มีนะบางช่วง
ใช่
ก็ไปได้ครับคู่นี้ไปได้
แช่ pace 5ต้นๆ
ได้
ประมาณ3 โลที่แช่กันอยู่ข้างใน
มันก็กลิ้งส่งไปได้นะ ไม่ได้นุ่มเด้งชัดเจนแบบสไตล์รองเท้าแข่ง
อ่า
แต่ก็กลิ้งส่งไปได้ อันนี้มีแผ่นด้วยนะ
แอนเพจ
Energy Arc ของ New Balance ครับมีแผ่น
เมื่อย
มันก็เลยจะ เมื่อยหรือเป็น
วิ่งเท้าสะเอว
เสื้อ
ปูจักรแลแดงแล้วเนี่ยแสบ
เนี่ยตั้งแต่เราวิ่งมาตอนที่ต้นคลิปตอนนั้นยังไม่ถึง
5 นาทีผ่านไปแล้วอ่ะ
เป็นโลครับตรงนี้ ตอนนี้จะ12โลแล้ว
ก็คือมาจาก10อ่ะ
มาจาก10เดี๋ยวจบตรงปลายนี้ก็12สรุปวันนี้2โล วันนี้ก่อนไหมหรือไปโอเค
วันนี้ก่อนนะเต็ม
ครับเราจะวนให้ครบนี่เนี่ย เอาประมาณ2โลอ่ะ เบนยังวิ่งอยู่เลย
ใคร
เบน
30 โลหรือเปล่า
น่าจะใช่ วันนี้ก็มีลำ มวย ครับ กลับมาวนจุดเดิม12 โลแล้ว เมื่อกี้พี่ตีตรงไหนนะนู่นไปนู่นละออกนี่เลยไหม ออกนี่แล้วก็ ออกนี่แล้วเจอกล้องเลย พี่ตีเราจะกลับแล้ว
แสบ
ตอนนี้เรากลับเข้ามา บริเวณ ไข่ วันนี้เขาเรียกไข่
คลุมมิ่ง
กลุ่มมี ของเขาดีครับซื้อยัง
โฆษณาให้เขาอีก
<laughs> ซื้อหรือยัง เราวิ่งเข้ามาในโซนไข่แล้ว คูดาวอันนี้คูดาวหน่อย ตอนนี้เราได้12 กิโลเมตรแล้ว ถ้าเราไม่ยอมตัดใจหยุดอ่ะ มันจะไปเรื่อยๆใช่
เพลินมาก แต่ว่าแสบครับ
<laughs> แสบจักแร้ เนี่ยครับก็จะเป็นบรรยากาศ ในสวน สายสอง
ต้อง
ตรงนี้คนวิ่งเยอะ
ปัญหา พอเหงื่อแห้งก็เป็นเกลือไง
นี่บรรยากาศตอนเช้า สวนสายสอง บรรยากาศดีมากวันนี้แดดยังไม่มีเลย
จะ7 โมงแล้วเนี่ย
มี
แดดยังไม่ออกเลย
ใช่ อากาศโคตรดีเลย
กลับมาอีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้13คนกิโลแล้วครับเรากลับมาเลนกลางอีกหนึ่งรอบ เพื่อจะเก็บให้ครบอีก2 กิโล ได้15 โลพอดีวันนี้ ไหนๆมาไกลแล้ว
ทำไมออกมาครับทำไมออกมาครับ
เพราะว่า
ถ้าวิ่งไปเกะกะเขาเนี่ย
<laughs> ถอดเสื้อเลยไหม
แสบจักแร้
ถอดเสื้อเลยไหม
คือเกลือนี่เป็นเม็ดเลยอะ เกลือจากเหงื่อ
แสบไหมแสบเกลือด้วย
แสบใช่ใช่ ไม่ได้ทาวัสลีนมาชะล่าใจ
ไม่คิดว่าจะ มีอาการนี้
เหมือนถ่ายคอนเทนต์เลยนะ เป็นไงครับเป็นไงครับเกิน10 โลแล้วรองเท้า
ดีครับ วิ่งสบายดี
อารมณ์คล้ายกับคู่ไหนไหมครับ ที่มีอยู่
ไม่เหมือนคู่อื่น หรือว่าไม่เคยใส่คู่อื่นนานแล้ว <laughs> ใส่แต่361
ยัง
<laughs> ยัง
ไม่เข้ามาอีก นี่จะไปซื้อคู่ใหม่แล้วนะ
จริงปะ
สีใหม่
อ๋อ
สีอื่น รุ่นเดิม
แต่ไอตัว Furious Future ตัวใหม่อ่ะ มันไปเปิดตัวที่โตเกียวแล้วนะ
อ๋อ
ตัวรุ่นพี่อ่ะ
แล้วลองดูคนอื่นป้ายยาก่อน
เออใช่
มาป้ายกลับบ้างนะครับ
เพราะอีกเดี๋ยวไม่นานอ่ะตัว Furious ก็จะออกใหม่แหละดูทรงแล้ว
อ๋อ ผลตอบรับขนาดนี้
ใช่ นี่ยังไม่มีแดดเลย อากาศเหมือน ต้นหนาว
ฮะ จะเปลี่ยนฤดูร้อนแล้วป่ะ
เอออากาศเหมือนต้นหนาวไง เออ
หนาวหลงฤดู
จบแล้วครับ15 กิโลเมตรของเราวันนี้
มาแบบงงๆ
โอ้โหนี่แดดยังไม่ออกเลย มีแสงหน่อยแต่ว่ายังไม่มีแดด
กะว่า เกิน10สัก12
คุ้มแล้ว
กดไป15
มันดี
ไม่มีตารางอะไรไม่เปลี่ยน
แถมไงแถม
โอ้แต่มาที่นี่แล้วรู้สึกว่าวิ่งเพลินมากเลยไม่เบื่อเลยขนาดรอบเราไม่ถึงโลนะ
ใช่ คนวิ่งเยอะแล้วก็ถนนมันวิ่งเพลินสวัสดีครับสวัสดีครับ ลุงอนันต์ สุดยอด จำได้นะมองแล้ว
รุ่นบุกเบิก
เออลุงอนันต์มองเลยครับเมื่อกี้จำได้ ก็ไงมันเพลินดีมันมีคนวิ่งเป็นเพื่อน หลายเพจหลายความเร็วถนนลาดยางวิ่งสบาย
ก็มีร
ก็เลยเพลินู้
จักบ้างไม่รู้จักบ้างก็ทักทายกัน
เออใช่มีตากล้องด้วยถ่ายรูปอะไรเงี้ย
เกาะไปเรื่อย
ก็เพลินดีใช่
เราก็เกาะไปเรื่อย
แต่วันนี้ขนาด ไม่เยอะนะไม่เยอะมากนะ ถ้าวันเยอะนี่ก็คือแบบ แน่นอะ แน่นจะแซงกันอะไรเงี้ยก็ลำบากหน่อย แต่ถ้าอยากวิ่งเพลินๆคนไม่เยอะมากก็เข้าเลนกลางไป ใต้เส้นด้านใต้ถนนทางด่วนตรงนั้นนะ ก็วิ่งเพลินหน่อยแต่ว่า จุดกลับตัวอย่างที่บอก ไปแล้วนี่ finisher เราไปแล้ว นี่ finisher
นี่เลยเชื่อ
จอมบึงมาราธอนกับพวกเรา
นี่ไง
เห็นละ finisher จอมบึง ไปด้วยกันที่ วันนั้นเขาวิ่งกับเรา
โอ้โห ปวดขาเลยกู ยืดเลย
อันนี้ก็ยืดก่อน
น้องชายอยู่
ใครรอใคร
รอดิวครับ
เอ้ย ดิวซ้อมที่ไหนอะ
ดิวบอกจะมาซ้อมกับพวกเราตอนเดือนมีนาคมอันนี้จะหมดเดือนแล้วครับ กี่โมงครับมากี่โมง มาด้วยนะ
เลิกซ้อมแล้วมั้งดิวอะ เลิกวิ่งแล้วแหละดูทรง ออกจากวงการวิ่งไปแล้ว ออกให้มาซ้อมกับพี่ๆไม่ค่อยเชื่อฟัง เราแวะมาเอาโทรศัพท์ไปถ่ายรูปกันดีกว่า อันนี้ก็เป็นมุมที่จอดรถนะครับ มุมที่จอดรถนี่เราวิ่งเราเอาน้ำวางแถวนี้แล้วก็วิ่งวน นี่ก็เป็นที่จอดรถ มีห้องน้ำแล้วทุกคนนี่ห้องน้ำครับ สบายแล้วมาวิ่งปวดท้องเข้าห้องน้ำได้ เอาหา ไปถ่ายมุมไหนข้างในนู้นไหม
ได้ได้ ได้หมดถ้าสดชื่น
เดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปกัน
ไม่รีบ พอมันไปเรียนเองทำไมมันตื่นเช้าได้ พอรอเราไปมันพอดีเวลาเป๊ะแบบคำนวณเป๊ะๆเลย
อะไร เออ สบายไง
แบบ ซื้อของเสร็จอะไรเสร็จเป๊ะเลย
อากาศเย็น เย็นสบายดี
โห ตื่นหรือยัง
นี่ครับรองเท้าวันนี้
ฮะ
SC Trainer SC Trainer เป็นรองเท้าที่ ใส่สบายดีนะ นุ่มกำลังดี นุ่มกำลังดี ถ้าจังหวะที่เรายืนยืนเดินเดินกดกดเนี่ยมันก็มีความยุบยุบของโฟมนุ่มๆดีแต่ไม่หน่วง ไม่ได้นุ่มแบบหน่วงนะตอนเดินอาจจะมีความรู้สึกนุ่มๆหน่อย นุ่มแล้วก็กลิ้งไปข้างหน้าหน่อย เดี๋ยวคนนี้มันมีแผ่นด้วย แต่ตอนวิ่งไม่ได้รู้สึกแบบ เป็นภาระมากเหมือนกับ ที่คิดไว้ตอนแรกนะตอนแรกแบบ ลองถือลองสวมเดินตอนแรกดูเอ๊ะมันจะวิ่งเป็นทรงไหนวะ มันก็ไม่ได้แบบ เบาและเด้งสบายเท่ากับตัว SC Elite นะ ได้กว่านิดหน่อยด้วยเป็นคู่ซ้อม ด้วยเป็นคู่ซ้อมมันก็อาจจะ มีความ ประสิทธิภาพต่างกันความเด้งความ feeling นุ่มเด้งต่างกันหน่อย แต่เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน เอามุมให้เลือกมุมก่อนเลือกมุมถ่ายรูปก่อน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนี่ยสวนนี้มันจะมีเป็นสองฝั่ง เป็นไข่สองฝั่งแล้วก็ตรงกลางจะเป็นทางตรงยาวก็จะต้องข้ามถนน คุณจอดฝั่งนู้นคุณก็ข้ามถนนมาเลนกลางได้จอดฝั่งนี้ก็ข้ามไปเลนกลางได้ แต่วงกลมวงไข่ทั้งสองอันเนี่ย มันจะเชื่อมถึงกัน ถ้าวิ่งแต่วงไข่ก็วิ่งได้เลยเป็นวง ไม่มีรถผ่านไม่มีรถตัดอะไร เดี๋ยวเราหามุมถ่ายรูปก่อนเอามุมไหน หลายมุม
แสบจริง
แสบแผล พอสายก็คนที่มาเดินมาวิ่งก็เพิ่มขึ้นนะครับเช้ามืดก็จะเป็นกลุ่มวิ่งยาว วิ่งยาวไว้มาวิ่งกัน
โอเคจัด